สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผมวันนี้จะทำการรีวิว unit Apothecary ครับ หมอชุบเพื่อนความสามารถหายากนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยใน Warhammer โฟร์ตี้ เค ครับ เวลาที่เราเล่นบนกระดานเนี่ย Space Marine ไม่ค่อยมีความสามารถในการชุบ unit Infantry สักเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับพวกแบบ Tyranid ที่มันมีความสามารถในการ heal อะไรพวกเนี้ย หรือ Necron ชุบพวก Infantry มีเยอะ แต่ในหมู่ของ Space Marine นะครับ มันตายแล้วตายเลย ไม่ค่อยมีชุบเท่าไหร่ครับ นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวครับที่ชุบเพื่อนได้ แล้วมันเก่งยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกครับ stat line กันเลยดีกว่า stat ปกติครับ wound สี่ Power Armor ปกติเลย ตายง่ายกว่ากัปตัน ตายง่ายกว่า Lieutenant นะครับ เพราะว่ากัปตันมี Invul Save Lieutenant มี Invul Save ก็ถือโล่ แล้วก็ wound ครับ กัปตันกับ Lieutenant เนี่ย wound เยอะกว่า ดังนั้น ถ้าเกิดถามว่าเป็นหมอรักษาคนแต่ตายง่ายไหมตายง่ายนะครับ ถ้าเกิดไม่ระวังอาจจะไปเร็วมากๆครับ unit นี้ อาวุธกันหน่อยครับ อาวุธเนี่ยจะมีอยู่สองกระบอก ยิงไกลนะก็คือ Absolver Bolt Pistol ครับผม สิบแปด นิ้ว หนึ่ง นัด To hit ที่ สาม บวก Strength ห้า อันนี้ดูน่าสนใจนะ เอ พี ลบหนึ่งแล้วก็ damage สอง เป็น pistol ที่ยิง Space Marine ตายได้ง่ายครับผม เพราะว่า Strength ห้าเนี่ย to wound ที่ สาม บวก เอ พี ลบหนึ่งจาก save สามเป็น save สี่ damage สองคือเข้าหนึ่งนัดตายเลย ก็วัดใจฮะ อาจจะเก็บ Space Marine ด้วยกันได้ ภายในนัดภายในนัดเดียวนะครับ ปืนนี้ อีกอันครับ Reductor Pistol อันนี้มาแปลกคือเป็น pistol เหมือนกัน แต่ระยะแค่สามนิ้วคือต้องแบบเอาหน้าไปจ่อเขาอะแล้วก็ยิงนะครับหนึ่งนัด to hit สามบวก Strength สี่แต่ว่า เอ พี ลบสี่หมายความว่าถ้าเกิดไอ้ปืนเนี้ย to hit โดนแล้ว to wound เข้าแล้วเนี่ย เอ พี ลบสี่ครับ ถ้าไม่มี Invul Save ยังไงก็เข้าครับผม แล้วก็สอง damage แปลว่าถ้าเกิดใช้ตัวนี้ยิงจริงก็มีโอกาสได้ถึงสอง สองโมเดลนะฮะ Space Marine เนี่ย ยิงใส่ Space Marine หนึ่งหน่วยนะฮะ อาจจะเก็บได้ถึงสองตัว ก็ต้องลองดูครับ แต่ไอ้ปืนสองเนี่ย ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ เพราะว่าต้องไปเอาหน้าจ่อสามนิ้วนี่คืออีกนิดก็ engagement แล้วนะ เพราะงั้นจะใช้ยากนิดนึงปืนที่สองนะฮะ ถัดไปครับ Melee Weapon เป็น Close Combat Weapon ครับผม มาตรฐานมากเลย ตีสี่ครั้ง To hit สามบวก Strength สี่ เอ พี ศูนย์ไม่เป็นหนึ่งหวังอะไรมากไม่ค่อยได้ครับอันนี้ Ability ครับ Lead Unit แล้วในช่วง Command Phase ของเราจะเอาโมเดลที่ตายไปแล้วกลับมาได้หนึ่งตัว ยกเว้น Character อันนี้คือสมมุติว่าคุณเอาตัวของ Apothecary ไป lead Hellblaster Hellbuster เนี่ยมันตัวละยี่สิบห้าแต้มหนึ่งโมเดลนะ เพราะมันห้าตัวร้อยยี่สิบห้าถูกไหมถ้าสิบตัวสองร้อยห้าสิบก็ตัวละยี่สิบห้าแต้มรุดเอาไปยิงแล้วมันระเบิดปืนระเบิดบึ้มใส่ตัวเอง ตาย คุณชุบขึ้นมาได้ครับผมนี่คือความคุ้มค่านะฮะ คือถ้าเกิดคุณชุบได้สักสองโมเดลเนี่ย คุ้มค่าตัวของ Apothecary แล้ว เพราะว่า Apothecary เนี่ย ค่าตัวของมันอยู่ที่ห้าสิบแต้ม ถ้าชุบได้สองตัวในเอ่อสอง Command Phase เนี่ย คือคุ้มค่าตัวแล้วไม่ต้องห่วงเลย อีกความสามารถนึงครับ เมื่อโมเดลบอดี้การ์ดตายทั้งหมด ให้ทอย ดี หก ครับผม ออกสองบวกได้หนึ่ง ซี พี คือเวลามีบอดี้การ์ดเช่นมี Hellbuster สิบตัวเงี้ยเป็นบอดี้การ์ดอยู่ พอบอดี้การ์ดตายหมดเกลี้ยงปุ๊บทอยเต๋าครับผม ถ้าออกสองบวกได้หนึ่ง ซี พี เพิ่มขึ้นมา ก็เป็นอะไรที่แบบเผื่อไว้แล้วกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไปหมดอะไม่ต้องถึง เอ่อตัวเราหรอก ถ้าบอดี้การ์ดไปหมดนะ ตัวเราก็ไม่รอดเหมือนกันครับ ก็จะยากอยู่ตรงนี้ แต่โดยรวมครับ มันเป็นความสามารถที่แปลกคือว่า Space Marine เนี่ย มันค่อนข้างเก่งโดยตัวโมเดลของมันเอง การที่มีชุบขึ้นมาเนี่ย มันทำให้มันเหมือนกับผิดจากปกติคือสู้จนตายแล้วก็หายไปเลย แต่นี่มีชุบได้ก็คือแปลกดีเหมือนกัน ซึ่งถามว่าคุ้มไหม มันเป็นสาย support มากกว่า ไม่ได้เป็นสายแบบโจมตีโดยตรงครับ มันทำให้ความคุ้มค่าในการทำ damage ลดลง แต่ในเรื่องของการ sustain คืออยู่ในการต่อสู้ได้นานยิ่งขึ้นนะฮะ Leader ครับ อันนี้ต้องคุยกันแหละ เพราะว่าในอดีตเนี่ย ตัวของ Apothecary หายากมาก ผมจำได้เลยปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นเนี่ย เข้าหากัน เอ๊ะ หรือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม แหละ เออ เข้าหา Apothecary กันเพราะว่ามันเอาไป lead ตัวของ Desolation Squad ครับ จากกล่อง Agarthus อะ แล้วถือ Fire Discipline ถือไอ้ Enchantment Fire Discipline ได้ อันนี้คือทำให้ Critical Hit ที่ ห้า บวก แล้วมี Sustain Hit ครับผม คือโคตรดีเลยตอนนั้นเนี่ยแบบแจ่มมากๆ แต่ปัจจุบัน Fire Discipline โดน nerf จนไม่มีใครใช้แล้วนะครับ nerf จนกากอะ คืออะไรที่มันดีอะก็ nerf มันให้หมดครับ ก็กากไปแล้วเรียบร้อย ก็ทำให้ combo ของ Apothecary กับ Desolation Squad เนี่ยหายไปแล้ว ไม่มีใครใช้อีกต่อไป เพราะงั้นถ้าจะ lead Desolation อย่าไปใช้นะครับ เพราะว่า Desolation เนี่ย นอกจากจะโดน nerf จนห่วยแล้ว ยังเหลือกองละห้าตัว แล้ว Fire Discipline ก็ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ครับ ข้ามไปตรงนี้ Assault Intercessor ไม่ควร lead ครับผม เพราะว่ามันเสี่ยงกันไป คือเราวิ่งไปชาร์จเขาเนี่ย ต่อให้เป็นหมออะอยู่กลางสนามรบแล้วคุณไปชาร์จใส่เขาโอกาสที่โดนสวนหน้าแหกมีเยอะครับผม ก็ไม่ควรเหมือนกัน Devastator ข้ามไปครับ หน่วยที่ไม่มีใครใช้นะฮะ Hellbuster คุ้มค่าที่สุดครับผม เพราะว่าตัวของมันเนี่ย ค่อนข้างแพงคือหนึ่งโมเดลยี่สิบห้าแต้ม แล้วก็มีความสามารถในการยิงแล้วระเบิดใส่ตัวเอง Hazardous ระเบิดใส่ตัวเองแล้วตายอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่า เราตายเพราะเราเลือกเอง ทำให้เราสามารถคุมการตายได้พอสมควร ไม่ใช่ว่าโดนเขาแบบสาดกระสุนอัดหนักแล้วตายนี่คุมยากครับผม เพราะงั้น Hellbuster เนี่ยค่อนข้างคุ้มครับผม อาจจะ lead คู่กับพวกกัปตันก็ได้อะใช้ gem ฟรีอะไรเงี้ย buff Hellbuster พวกนี้ช่วยได้เยอะเลย หรือจะเป็น Chapter Master ก็ได้เช่นอัสราเอลอะไรก็ว่าไปนะฮะ ก็ใช้ตรงนี้ได้เช่นกันนะฮะ ผมว่า Hellbuster ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากถ้าเกิดคุณเอาไว้เป็นตัวลูกน้องให้ทางฝั่งของ Apothecary lead อีกอันครับ Infernus Squad อันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ แต้มมันถูก Intercessor พอได้นะ คือตอนนี้ยิงแรงแล้วบางทีอาจจะต้องแบบโดนเขายิงสวนมา แต่ถามว่า ถ้าเกิดโดนยิงสวนกวาดหมดทัพก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดี เพราะงั้น ไม่ค่อยคุ้มครับผม แล้วแต้มถูกด้วย Sternguard Veteran Squad พอได้ พอได้ไม่ถึงกับแย่ Tactical Squad ข้ามไปครับไม่มีใครใช้ ก็ถ้าถามผม ผมมองว่าคุ้มสุดคือ Hellbuster เพราะเราควบคุมการระเบิดใส่ตัวเองได้ คือยิงให้มันแรงเข้าว่า แล้วก็ถ้าเกิดมันระเบิดตายตัวสองตัวก็ชุบขึ้นมาได้ครับผม นี่คือสิ่งที่ดี ส่วน Sternguard ก็พอใช้ได้ แต่ถามว่ามันดู work เท่า Hellbuster ไหมคำตอบคือไม่ ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดจะเล่น Apothecary ครับ lead ได้อย่างเดียวคือ Hellbuster คุ้มสุดครับผม แล้วก็มีกัปตันหรือ Chapter Master แถมอีกตัวหนึ่งจะได้ช่วย buff ให้กับตัวของกองกำลังที่เราใช้เนี่ย มี damage output ที่ดีขึ้นมาด้วย Unit Composition ครับผม อาวุธไม่มีอะไรให้เปลี่ยนครับ ปืน สอง กระบอก แล้วก็มี Close Combat Weapon แต้มถูก ห้าสิบ แต้ม ดังนั้น ถ้าเกิดชุบได้ สอง โมเดล เช่น turn หนึ่ง Hellbuster ยิงปุ๊บ มีตายตัวหนึ่งชุบขึ้นมาได้ อีก turn หนึ่งชุบขึ้นมาได้อีกตัวหนึ่งคุ้มแล้วครับ เพราะว่าตัวที่ชุบที่ขึ้นมา สอง ตัวเนี่ยมันคือ ห้าสิบ แต้มพอดี คุ้มค่าตัวหมอครับ ไม่ไม่เสียหาย ส่วนที่ต้องระวังครับ คือการโดนยิงกวาดครับผม ถ้าเกิดโดนยิงกวาดทั้งกองบอดี้การ์ดก็อาจจะได้เพิ่ม ซี พี สักหนึ่งก็ถือว่าคุ้มมากๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เพิ่ม ซี พี โดนยิงกวาดหายเกลี้ยง ก็ทำใจครับ ไม่ได้ชุบครับผมหายหมดเลยทีเดียว โดยรวมครับ ถ้ามีอยู่แล้วโมเดลนี้ก็เล่นได้ครับผมถ้าเกิดยังไม่มี มันก็มีบทบาทที่ต้องใช้ค่อนข้างน้อยครับในตอนนี้ แต่ในอนาคตไม่แน่นะครับ เพราะว่าต่อไปจะมีกล่องซาลามันเดอร์มา พวกหมอเนี่ยมันเป็นสาย support อาจจะเข้ากับซาลามันเดอร์ได้ในอนาคตผมตอบไม่ได้เช่นกันนะฮะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันอันนั้น เรื่องของอนาคต โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถูกใจไลค์ subscribe ไว้สงสัยอะไรถามช่องคอมเมนต์ได้ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนช่องผม สามารถกดซื้อได้ในลิงก์ของคลิปได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ